พบกับ THAI FOOD นะคะ ผัดเผ็ดปลานิล3รส นี่นะคะปลานิล อย่างที่บอกนะคะ ไม่ให้เหม็นคาว ล้างน้ำเกลือให้สะอาดก่อนที่เราจะเอามาลงผัดในกระทะ ตำพริกนะคะ ใส่พริก นี่นะคะพริกแดงลงไป แล้วก็ใส่กระเทียม ตะไคร้ หอม มะกรูด กระชายตำให้เข้ากัน จากนั้นใส่น้ำมันหมูไปนิดหน่อย แล้วก็ลงมาผัด แล้วก็ใส่ปลา จากนั้นนะคะ ใส่ใบมะกรูดเพื่อที่จะให้มีรสหอมๆ เราก็จะได้ปลานิล3รสที่มีรสชาติกลมกล่อมอร่อยอร่อย ไม่ต้องคนนะคะ ถ้าคนแล้วจะทำให้เนื้อปลาเละแล้วก็เหม็นคาว เคล็ดลับการผัดปลานิล3รสแซ่บๆๆอร่อยอร่อย มาทานกับครูชุนะคะ ผัด ปลานิล3รส จากยุคเศรษฐกิจพอเพียง หอมๆเดือดๆนะตำพริกให้แหลก แล้วจากนั้นลงมาผัดใส่กระทะ พอคนเข้าที่เติมเครื่องตามรสชาติที่เราชอบ ใส่ผงปรุงรสเข้าไป ก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน ก็จะได้ปลานิล3รสแซ่บๆ อร่อยอร่อย เมนูวันนี้ทานกับข้าวสวยร้อนๆ หิวข้าวแล้วใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะเขาเรียกว่า ผัดปลานิล3รส กำลังเดือดได้ที่มาชิมกับครูชุ รสชาติอร่อยอร่อยกับผัดเผ็ดปลานิล น้ำกำลังเดือดได้ที่นี่แหละค่ะ วิธีทำง่ายๆ เราก็จะได้ปลานิลรสแซ่บๆ อร่อยอร่อยมารับประทานกับข้าวสวยร้อนๆ ถ้าไม่รู้จะทำอะไรนะคะ เราก็มาทำผัดเผ็ดปลานิล3รส รสชาติกลมกล่อมอร่อยอร่อยปรุงรสตามใจชอบ เราก็จะได้ปลานิลมารับประทานพอเข้าที่แล้ว ก็จะได้ปลานิล3รสอร่อยอร่อยนี่นะคะครูชุก็มาทำเมนูวันนี้บ้านๆเลยนะคะทำเมนูบ้านๆให้กับเพื่อนๆนะคะ ได้รับชมนะคะ นี่แหละค่ะ เราก็รับประทานอาหารไปกับครูชุนะคะ มีปลาของเราสักอย่างทำอะไรก็ได้หมดเนี่ยผัดเผ็ดปลานิล3รส รสชาติก็จะอร่อยอร่อยตามนี้เลยนะคะ น้ำเดือดๆนะคะ ใส่ปลานิลลงไป เราก็จะได้รสชาตินะคะ คลิปนี้ครูชุนะคะ ได้พาเพื่อนๆมารับประทานปลานิล3รสแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็ตามครูชุมาว่าจะมีเมนูอะไรบ้างอร่อยอร่อยขนาดไหนนะคะ คลิปนี้ครูชุติมาพร ชาแนลหรือ THAI FOOD ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ